สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้วันอังคารที่หกเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็จะเจอกันในช่วงสายๆแบบนี้นะครับวันนี้มีสองช่วงเวลาเช่นเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการจะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจและก็ช่วงที่สองจะเป็นช่วงแหล่งทุนนะครับช่วงเจาะเศรษฐกิจเนี่ยเดี๋ยวไปพูดคุยกันเรื่องของอาชีพเด่นของเด็กรุ่นใหม่ ใน Gen Z ซึ่งเขาบอกว่าจากการสำรวจเนี่ยนะครับจะมีอยู่สิบอาชีพด้วยกันเป็นอย่างไร เดี๋ยวพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์วชิระคูณทวีเทพผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายยุทธศาสตร์และผู้อำนวยการสถาบันยุทธศาสตร์การค้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจครับ ส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงแหล่งทุนนะครับวันนี้เรื่องของสินเชื่อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตอนนี้กำลังรออานิสงส์จากเศรษฐกิจฟื้นแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาเติบโตในกรอบ ระหว่างร้อยละ สองจุดห้า ถึงร้อยละ สามจุดห้า ด้วยกันนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นพูดคุยกับคุณกาญจนาโชคไพศาลศิลป์ ผู้อำนวยการผู้บริหารงานวิจัยบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดในช่วงแหล่งทุนนะครับ ธนาคารออมสินครับได้รับรางวัลจากการประกาศรางวัลรัฐวิสาหกิจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับรวมทั้งสิ้นแปดรางวัลด้วยกัน ก็ประกอบไปด้วยรางวัลรัฐวิสาหกิจยอดเยี่ยมประจำปีรางวัลคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจดีเด่นรางวัลผู้นำองค์กรดีเด่นรางวัลเกียรติยศ ด้านการบริหารจัดการองค์กรดีเด่นรางวัล ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมดีเด่น รางวัลความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาดีเด่นรางวัลบริการดีเด่นและรางวัลการดำเนินงานเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมดีเด่นนะครับซึ่งรางวัลทั้งแปดรางวัลนั้นต้องถือว่าเป็นรางวัลเกียรติยศและก็เป็นความภาคภูมิใจของธนาคารนะครับที่ปีนี้ได้รับรางวัลมามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของธนาคารนะครับซึ่งสะท้อนให้เห็นในความมุ่งมั่นและความตั้งใจในบทบาทการเป็นสถาบันการเงินของรัฐซึ่งเป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนและก็สนับสนุนนโยบายของรัฐบาลภายใต้ภารกิจของธนาคารออมสินคือการ เป็นธนาคารเพื่อสังคมนะครับ ในการสร้างผลเพื่อให้เกิดผลในเชิงบวกขึ้นมานะครับอย่างเป็นรูปธรรมและก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการลดความเหลื่อมล้ำทางการเงินทำให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งทุนที่เป็นธรรมอย่างยั่งยืนจากความร่วมมือร่วมใจผลักดันของผู้ปฏิบัติงานทั้งหมดนำมาซึ่งความภาคภูมิใจกับรางวัลทรงคุณค่าที่ได้รับนี้เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับเราจะมอบ box set นะครับเป็น box set ไดอารี่จากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลเท่านั้นมอบให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการนะครับด้วยการ ตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าจะเป็น YouTube ก็ได้นะครับพิมพ์ชื่อรายการและส่งกลับมาในโดยใช้ชื่อรายการว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้น ทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเดี๋ยวทางรายการก็จะมีของขวัญพิเศษมอบให้กับผู้โชคดีด้วยนะครับและนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อเคหะธนาคารออมสินอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ สองจุด ห้าเก้าศูนย์ ต่อปีในช่วงหกเดือนแรกนะครับหมดเขตยื่นขอสินเชื่อภายในวันที่สิบห้าเดือนเมษายนนี้นะครับทวนทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อเคหะธนาคารออมสินนะครับซึ่งจะให้ดอกเบี้ยคงที่ในช่วงหกเดือนแรกอยู่ที่ซึ่งจะคิดอัตราดอกเบี้ยคงที่นะครับในช่วงหกเดือนแรกอยู่ที่ร้อยละ สองจุดห้าเก้าศูนย์ หมดเขตยื่นขอสินเชื่อวันที่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อเคหะธนาคารออมสินซึ่งจะหมดเขตยื่นขอสินเชื่อในวันที่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับ คำถามคือธนาคารออมสินจะคิดดอกเบี้ยในช่วงหกเดือนแรกเนี่ยอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับจากกรุงเทพมหานคร ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณชนัญญาบุญสวัสดิ์นะครับขอแสดงความยินดีด้วย เอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์วชิระคุณอทวีเทพผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับในฐานะผู้อำนวยการสถาบันยุทธศาสตร์การค้าของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยด้วยนะครับเรื่องราวของอาชีพเด่นที่เด็กรุ่นใหม่ในยุค Gen Z เขาให้ความสนใจสิบอาชีพด้วยกันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับครับอาจารย์ไปสำรวจเรื่องอาชีพเด่นของเด็กวัยรุ่นมาใช่ไหมอาจารย์ฮะ
อ่าด้วยครับส่วนหนึ่งครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรามีการประเมินอ่าสิบอาชีพเด่นในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
ครับ
เราก็เลยอ่ามีอีก section หนึ่งซึ่งเราไปสำรวจอาชีพเด่นอ่าอาชีพในฝันครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าในฝันของเด็ก Gen Z ว่าเด็ก
อาชีพในฝันนะฮะอืม
Gen Z เนี่ยเขาชอบชอบอ่าอาชีพอะไรอะไรแบบนี้ครับ
ครับครับเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับก็คือถ้าถ้าโดยโดยโดยเด็ก Gen Z นะครับต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับเด็ก Gen Z เนี่ยเขาจะมีการรับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพเนี่ยจะไม่เหมือนกับโดยทั่วๆไปที่เริ่มทำงานแล้วหรือว่าคนที่
ฮะ
จบปริญญาตรีหรือเรียนปริญญาตรีแล้วหรืออะไรแบบนี้ครับเพราะว่าเด็ก
ครับ
Gen Z เนี่ยต้องยอมรับครับว่า จะมีอายุ ก็คืออยู่ในระดับปริญญาตรีแล้วก็ต่ำกว่าปริญญาตรีก็คือในระดับม.ม.ต้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเด็กก็จะมีมุมมอง บางอย่างนะครับที่ที่อาจจะไม่ไม่ไม่กว้างแต่ว่าโดยโดยภาพรวมแล้วนะครับอาชีพในฝันก็ยังเป็นครูอาจารย์แล้วก็ติวเตอร์
อืม
นะครับก็คือครูอาจารย์เนี่ยจะเป็นในส่วนของเด็กๆแต่ว่าติวเตอร์เนี่ยจะเริ่มโตขึ้นมาหน่อยละว่าเออฉันอยากเป็นเป็นคนติวนะเพราะว่าเห็นว่ามีระดับรายได้ที่ค่อนข้างสูงนะครับถ้าถ้าเป็นติวเตอร์ที่มีชื่อเสียงหรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็สามารถหารายได้ในระหว่างเรียนได้
ครับ
นะครับ อันนี้จะมาเป็นอันดับหนึ่งในฝันของของเด็ก Gen Z นะครับ อันดับที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของอาผู้ประกอบการนะครับ ก็คือเป็นนายตัวเองนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นสิ่งที่เด็กๆเนี่ยเขาเขามอง อันดับสามเนี่ยจะเป็นทางด้านของหมอแพทย์แล้วก็พยาบาลนะครับ อันดับสี่เนี่ยจะเป็นทางด้านของ อินฟลูเอนเซอร์ สตรีมเมอร์ ยูทูบเบอร์ แล้วก็อันดับห้าจะเป็นพวกนักออกแบบกราฟิกนะครับ ทนายความเป็นอันดับหกนะครับ แล้วก็งานด้านต่างประเทศเป็นอันดับเจ็ด แล้วก็ศิลปินหรือนักตัดต่อ editor เนี่ยเป็นอันดับแปด แล้วก็อันดับเก้าเนี่ยจะเป็นทางด้านของนักบินแอร์โฮสเตส แล้วก็อันดับสิบเนี่ยจะเป็นทางด้านของข้าราชการนะครับ ทหารตำรวจหรือข้าราชการทั่วไปครับ
ครับเชิญต่อเลยอาจารย์
ครับ ก็ในในสิบอันดับนี้นะครับ ที่เป็นอาชีพในฝันของเด็กๆนะครับ เขาก็มองเหตุผลหลักเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ เงินเดือน
อืม
ความมั่นคงนะครับ อันนี้จะเป็น หลักๆเลย และอันที่สองก็คือสามารถที่จะมีตลาดงานรองรับได้ อันนี้คือสิ่งที่เขามองนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นอาชีพในฝันของเด็กในยุคนี้ครับ
อืมครับอาจารย์ถ้าดูจากปัจจัยที่เขาเลือกหลักๆเนี่ยนะจะเป็นยังไงบ้างอาจารย์ฮะเรื่องเรื่องรายได้เรื่องอะไรอีกนะอาจารย์
ก็รายได้ความมั่นคงครับแล้วก็
ความมั่นคง อืม
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องของ ตลาดแรงงานหรือตำแหน่งในตลาดแรงงานที่ที่น่าจะเห็นได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสื่อต่างๆที่
อืม
นักเรียนนักศึกษาต่างๆเนี่ยเห็นว่าเอ้ยโอเคมันมันมันน่าจะก้าวก้าวไปในในในอาชีพสายนี้ได้อะไรแบบนี้ครับ
ครับ
แต่ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ อาชีพในฝันไม่ได้หมายความว่า เป็นอาชีพที่
จะเป็นอาชีพที่เป็นจริงใช่ไหม
ที่เป็นจริงใช่ครับครับ
ครับฝันก็คือฝันแต่ไม่เป็นไรฝันได้นะฮะไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ครับ ครับถูกครับ
ครับแต่ว่าอาจารย์มีการสำรวจอาชีพที่เป็นจริงไหมฮะ
ก็คือถ้าเป็นอาชีพที่เป็นจริงนะครับ แต่เราไม่ไม่ได้ไม่ได้มองในส่วนของทางด้านเจนนะครับ เรามองว่าอาชีพเด่นในปีนี้
ฮะฮะ อ่าครับครับ
นะครับอ่ามันมันเป็นลักษณะของการประเมินเหมือนกับคล้ายๆสิบธุรกิจเนี่ยนะครับ ที่เราใช้ข้อมูลทั้งทุติยภูมิ
ฮะฮะ
แล้วก็ปฐมภูมิรวมกัน โดยเราแบ่งเกณฑ์การให้คะแนนเนี่ย เป็นสี่ด้านก็คือหนึ่งความต้องการแรงงานของผู้ประกอบการสองคือความมั่นคง
อืม
และยั่งยืนสามคือระดับรายได้ แล้วก็สี่คือ คู่แข่งนะครับคู่แข่งขันในตลาดหรือทางด้านดีมานในตลาดเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ครับซึ่งในสิบอันดับที่จะเด่นในปีหกเจ็ดนะครับมันจะเป็นในเรื่องแรกก็คือเรื่องของวิศวกร เรื่องของวิศวกรความมั่นคงพวกความปลอดภัยทางด้านของ Network Security
อืม
นะครับหรือพวก Cyber Security เนี่ยจะมาเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยยังคงเป็นพวกแพทย์แต่ว่าจะเน้นทางด้านของศัลยกรรมกับทางด้านของผิวหนังนะครับ
อืม
อันดับสามเนี่ยจะเป็นนักกายภาพบำบัดจิตวิทยาแล้วก็ทันตแพทย์นะครับ อันดับสี่จะเป็นพวกเอ่อ Data Analytics นะครับ แล้วก็พวกออกแบบข้อมูลต่างๆ
ครับ
อันดับห้าเนี่ยจะเป็นทางด้าน YouTuber TikToker Influencer และ Streamer นะครับ รวมทั้งพวกทางด้านของ e-commerce พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ อันนี้จะเป็นอันดับห้า
ครับ
ส่วนอันดับหกเนี่ยจะเป็นดารานักแสดงนักการตลาดออนไลน์นักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ อันดับเจ็ดก็จะเป็นทางด้านของนักวิเคราะห์การเงินที่ปรึกษาทางการเงิน แล้วก็อันดับแปดเนี่ยเป็นผู้ประกอบการนะครับ อันดับเก้าจะเป็นนักกฎหมายนะครับ อันดับสิบจะเป็นติวเตอร์แล้วก็หมอดูนะครับ อันนี้จะเป็นสิบอาชีพเด่นในปีหกเจ็ดที่เรามีการประเมินแล้วก็ให้คะแนนในสี่หลักเกณฑ์นะครับครับ
อืม ครับ ครับ มันมีเรื่องหมอดูเข้ามาเนี่ยอาจารย์มันมีผลยังไงไหมฮะมันมีนัยยะอะไรไหมฮะ
คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับ มันคล้ายๆกับสิบธุรกิจเด่นนะครับ ก็คือ ในปีนี้เนี่ยทางด้านของหมอดูฮวงจุ้ยเนี่ยมันเด่นในในสิบธุรกิจเด่นด้วยนะครับ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาชีพนี้เนี่ยที่มันเด่นในปีนี้ต้องยอมรับครับว่าจริงๆแล้วเรื่องของแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจในในในปลายปลายปีที่แล้วครับที่หลายคนเองมีความกังวลค่อนข้างสูงในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจการได้งานทำระดับรายได้ว่าในปีนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ครับ
ทางด้านลูกค้าหรือว่าทางด้านคนที่ต้องการที่จะคลายเครียดหรือว่าต้องการที่จะแบบเหมือนกับประโลมจิตใจตัวเองเนี่ยก็จะพึ่งหมอดู เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีพฤติกรรมอย่างหนึ่งนะครับว่า เวลาที่เครียดหรือว่าเวลาที่คิดอะไรไม่ออกเนี่ยต่างประเทศจะไปหานักจิตวิทยา ในการระบายในการพูดคุยแต่ว่าคนไทยเองเนี่ยเราเราเราเชื่อใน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 เรื่องของดวงฮวงจุ้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยยังเป็นคงเป็นวัฒนธรรมและก็พฤติกรรมที่ที่ช่วย
ครับ
คนไทยอยู่
อืม
นะครับ
แต่มันก็ทำให้อารมณ์ดีขึ้นได้นะฮะ
ครับ ใช่ครับก็คือหมอดูต้องทักให้ดีอะครับนะครับ
น่าสนใจน่าสนใจอืมเขาคงไม่ทักอะไรที่มันไม่ดีอะไม่งั้นเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกนะครับซึ่งดูๆแล้วเนี่ยอาจารย์มันเอ่อทั้งทั้งสิบอาชีพที่ออกมาเนี่ยมันก็มีความเหมือนกับผมจะใช้คำว่าคละเคล้ากันไปได้ไหมฮะระหว่างวิทยาศาสตร์ศิลปศาสตร์แล้วก็ศาสตร์ด้านอื่นๆไปเนี่ยอาจารย์นะ
ครับ ครับ อ่าได้ครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูนะครับอาชีพที่ที่มาแรงจริงๆนะครับจะเป็นทางด้านของอ่าด้านด้านเทคโนโลยีที่ที่ต้องอาศัยเทคโนโลยีเป็นหลัก
ฮะฮะฮะ กับ
ครับอันนี้จะจะค่อนข้างที่จะมาแรงครับ
อืมครับแต่ว่าด้านอื่นๆก็ก็น่าสนใจดีอย่างกรณีดารานักแสดงนักร้องเนี่ยไปอยู่อันดับหกจริงๆแล้วทำรายได้มากนะฮะอาจารย์
ครับจริงๆจริงๆดารานักแสดงนักร้องเนี่ยคือมันเด่นเด่นเด่นโดยปกตินะครับเพียงแต่ว่าโดยโดยลักษณะของตัว
ครับ
supply หรือตัวดารานักแสดงหรือคนที่อยากเป็นดารานักแสดงเนี่ยค่อนข้างเยอะมันมีการแข่งขันกันค่อนข้างสูง
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจุบันนี้ถ้าเราสังเกตเห็นนะครับว่าดารา ดาราที่เดินสวนเราเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้จักละ
อืม
ครับเอ่อนอกจากว่าโอเคมันขึ้นช้าหรือติดลมบนอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งมันจะมีไม่กี่คนเพราะฉะนั้นอาชีพนี้เลยเป็นอาชีพที่เหมือนกับขึ้นเร็วลงเร็ว
อื
ครับ
ม คืออยากจะเป็นเป็นได้แต่ว่าอาจจะไปไกลไม่ไกลนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแล้วแต่เลย
ครับ ใช่ครับแล้วแต่ใช่ครับเพราะฉะนั้นมันจะมีความเสี่ยงในเรื่องในเรื่องของความยั่งยืน
อืม ครับ
ครับ
ครับอย่างอย่างอาชีพในฝันเนี่ยผมก็สนใจนะฮะอาจารย์เพราะว่าหนึ่งอาชีพของครูอาจารย์ติวเตอร์
ครับ
นะครับสองกลายเป็นประกอบธุรกิจส่วนตัวสามหมอและพยาบาลอันนี้บ่งบอกบ่งบอกด้วยความเป็นเด็กหอการค้าด้วยหรือเปล่าอาจารย์นะ
อ่า น่าจะ เราไม่มีไม่มีทางด้านของหมอพยาบาลนะ
ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าการประกอบธุรกิจส่วนตัวอะไรพวกนี้ฮะแล้วก็ครูอาจารย์ด้วย
<laughs> แต่ว่า อ๋อ คือ คือจริงๆถามว่ามันบ่งบอกถึงการเป็นมหาลัยหอการค้าไทยไหมมันอันเนี้ยไม่ได้บ่งบอกว่ามันเป็นมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับเพียงแต่ว่ามันคือพฤติกรรมของเด็กยุคใหม่ที่เวลาที่ที่ทำอาชีพถ้าสังเกตนะครับเด็กยุคนี้เนี่ยจะเป็นเด็กที่ไม่ทำอาชีพเดียว
ฮะฮะ อืม อ่าครับ
ครับแล้วก็หนึ่งในอาชีพที่เด็กทำคือเด็กเป็นนายตัวเอง
ครับ
นะครับอย่างเช่นคนที่เป็น TikToker
อ่า
หรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ย
ยูทูบเบอร์ อืม
ใช่ครับหรือยูทูบเบอร์เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขาจะมีการพัฒนาตัวเองในการประกอบธุรกิจทางด้านด้านนี้มาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเพราะว่าเขาเห็นช่องทางในการได้ได้รายได้
ครับ
นะครับซึ่งมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยในสิ่งเหล่านี้มันไม่เข้าถึงเด็กแต่ตอนนี้พอเด็กเด็กเริ่มเห็นว่าเอ้ยเราสามารถที่จะได้หาเงินได้ในรูปแบบแบบอื่นที่ไม่ใช่งานประจำหรืออะไรแบบนี้ครับ
อืม
ทุกคนก็เริ่มที่จะหันมาให้ความสำคัญมากขึ้นแล้วเราจะเห็นได้ว่าสัดส่วนของ
ฮะ
นักเรียนนักศึกษาที่เรียนบริหารธุรกิจผู้ประกอบการหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ในปีปีหนึ่งเนี่ยในระดับปริญญาตรีมีประมาณแสนกว่าคน
ครับ
ครับซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงสูงครับเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยใช่ครับที่ที่เราเก็บรวบรวมข้อมูลสถิติมา
เยอะหรือน้อยฮะอาจารย์ สูงใช่ไหมฮะอืม
ครับ
อืมครับก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าเอ่อถ้าถ้าเราเทียบกับสมัยก่อนเนี่ยคนมักจะเรียนแล้วฝันอยากเป็นอะไรอยากทำงานที่มันมั่นคงอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะไอ้เรื่องรายได้นี่อาจจะประกอบการพิจารณาแต่น่าจะเป็นอันดับสองแหละแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วแปลว่ามันมีนัยยะอะไรต่อทิศทางของประเทศไทยบ้างหรือเปล่าอาจารย์ครับ
ครับใช่ครับ ครับ คือต้องบอกอย่างนี้นะครับคือถ้าบอกว่านัยยะสำคัญยังไงกับประเทศไทยคือหนึ่งสิ่งที่เราเห็นนะครับว่า ในเรื่องของแนวโน้มทิศทางเนี่ยในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยมันคือเรื่องของเทคโนโลยี
อืม
Cyber Security แต่ว่า สิ่งที่ตอนนี้นักเรียนนักศึกษาเลือกเรียนทางด้านของสายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยมันยังมีจำนวนที่จำกัดอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเราจะเป็น ผู้รับเทคโนโลยีแต่ว่าการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ง่ายนักสำหรับประเทศไทย
อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่ประเทศไทยจะต้องไปไปในอนาคตนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องมีนักวิทยาศาสตร์นักพัฒนาทางด้านของเทคโนโลยีเนี่ยที่ที่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลจำเป็นที่จะต้องส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยหันมามีความชื่นชอบหรือว่ามีความ
ฮะ อืม
ในการพัฒนาในเรื่องของ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมากขึ้นอันนั้นคือสิ่งที่ที่น่าจะเป็นแต่ว่าในอนาคตอย่างที่ที่บอกครับว่า
ครับ
เด็กยุคนี้เนี่ยเรื่องของความยากในเนื้อหาวิชาหรือในเรื่องของความสนใจเนี่ยมันมีความแตกต่าง
ครับ
จากที่แนวทางที่ที่ประเทศจำเป็นที่จะต้องไปครับ
อืมครับแสดงว่าถ้าถ้าแนวโน้มในการที่จะพัฒนาประเทศไปเนี่ยมันก็ควรจะไปในทุกๆกลุ่มเลยไหมฮะอาจารย์
จริงๆแล้วมันควรจะไปในทุกๆกลุ่มแต่ว่าสิ่งที่ที่ต้องเน้นอย่างมากสุดในในโลกยุคอนาคตนะครับมันก็คือเรื่องของเทคโนโลยี
ครับ
ครับเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่ที่มันเป็นประเทศประเทศหลายๆประเทศเนี่ยจะแข่งกันในในลักษณะของการพัฒนา สิ่งเหล่านี้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นประเทศไหนที่มีความก้าวหน้าทางด้านของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยประเทศนั้นจะได้เปรียบในหลายๆประเทศ
อืม
ครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าสหรัฐหรือว่าจีนเองเนี่ยมีการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะครับในยุคปัจจุบัน ครับ
ครับมันก็ควรจะไปทางนั้นแต่ในขณะเดียวกันอาชีพอื่นๆก็ยังมีความสำคัญอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถูกครับก็คืออาชีพอื่นๆเนี่ยก็เป็นอาชีพที่ที่มันสามารถที่จะแตกแขนงออกออกมาได้
ครับ
นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าในอาชีพในอนาคตเนี่ยมันก็จะต้องผูกพันกับเทคโนโลยีอยู่ดีครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแพทย์พยาบาลหรือหมอเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่ใช้มันก็จะเป็น
ใช่
สิ่งที่มันมีการพัฒนาและปรับเปลี่ยนรูปแบบกันไปไปไปเยอะพอสมควรเดี๋ยวนี้มีการผ่าตัดโดยหุ่นยนต์นะครับก็ก็มีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันมันเป็นสิ่งที่ที่ทุกอาชีพนะครับมันจะแตกแขนงออกมาจากทางด้านเทคโนโลยีทั้งนั้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านศิลปศาสตร์หรือว่าวิทยาศาสตร์ก็ตาม
อืมครับแต่ว่าความสามารถเฉพาะตัวของมนุษย์นี่ยังมีอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ ความสามารถของมนุษย์ก็ยังคงต้องจำเป็นต้องมีแต่ว่าในโลกยุคหน้าเนี่ยต้องยอมรับครับว่า เอ ไอ เริ่มที่จะเข้ามาแทนที่แล้วนะครับ
ฮะ
ก็คือเหมือนกับว่าตอนนี้ถามอะไรตอบได้นะครับแล้วก็การบริหารทุกอย่างหรือว่าการใช้ เอ ไอ เนี่ยมันเริ่มมีบทบาทสำคัญมาก
ครับ
อยากรู้อะไรอยากหาอะไรอย่างเงี้ยครับ เอ ไอ ช่วยได้
อืม
ครับ
ครับกำลังสงสัยอาจารย์ว่าอย่างอย่างอาชีพนักกีฬาเนี่ยซึ่งโอ้โหมันสามารถสร้างรายได้มหาศาลเลยนะแต่เนื่องจากมันมีข้อจำกัดว่าคงไม่ใช่ทุกคนที่จะเล่นกีฬาได้เก่งเลอเลิศขนาดนั้นเนี่ย
ครับ
มันยังเป็นอาชีพที่อยู่ในความสนใจของเด็กๆอยู่ไหมอาจารย์
ครับ คือถามว่าเป็นไหมอะครับถ้าสำหรับต่างประเทศอาจจะยังคงเป็นเพราะสร้างรายได้ได้แต่ว่าถ้าสังเกตในประเทศไทยเนี่ยมันจะมีอาชีพนักกีฬาเนี่ยอยู่ไม่กี่ประเภท
อืม ครับ
เช่นฟุตบอล
อ่าฟุตบอล
เห็น นะครับ ทางด้านของวอลเลย์บอลพอมีบ้าง
วอลเลย์บอล อ่าครับ
นะครับแต่ว่าในส่วนของ อ่า อ่า นักกีฬาประเภทอื่นๆเนี่ยเราจะเห็นว่าค่อนข้างน้อย นะครับสำหรับประเทศไทยเพราะว่าเวลาที่ที่กว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีการลงทุนที่สูง
อืม ใช่
แล้วก็เหมือนกับว่าจะต้องทิ้งบางอย่างไปหลายคนอ่าก็คือการเรียนเนี่ยอาจจะไม่ได้ไม่ได้เรียนเหมือนกับกับกับเพื่อนๆ
ต้องมีหลักสูตรเฉพาะนะฮะ
ในละแวกเดียวกัน
อืม
ถูกครับแต่ว่าถ้าเราสังเกตนะครับนักกีฬาของไทยเนี่ยจะเก่งมากในช่วงของเยาวชน
ฮะ
แต่พอขึ้นเป็นระดับอ่า
มืออาชีพ
ทางด้านของมืออาชีพจะไม่ค่อยเห็นนักกีฬาไทยก้าวไปตรงนั้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันมันมันก็เป็นสิ่งที่ที่ถ้าเราจะพัฒนาไปตรงนั้นเนี่ยมันจะต้องมีระบบหรือว่ารูปแบบในการรองรับเรื่องของอ่ารายได้เรื่องของความก้าวหน้าในอาชีพนั้นๆว่าเมื่อเขาโตถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยสิ่งที่ที่ที่ประเทศหรือว่าที่องค์กรต่างๆเนี่ยจะ
อืม
support เขามีอะไรบ้าง
ครับ ครับน่าสนใจนะอันนี้เป็นแนวทางที่ถ้าเกิดเราจะวางอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่คนถนัดเลยอันนี้ก็ใครเกี่ยวข้องยังไงก็ไปบริหารจัดการเองนะครับเอาละครับอาจารย์มีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมฮะเชิญฮะ
ใช่ครับ ครับจริงๆแล้วก็คืออย่างอย่างที่บอกครับว่าในยุคปัจจุบันมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการปรับ พฤติกรรมในการปรับเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าในการดำเนินธุรกิจหรือในการดำเนินชีวิตเองเนี่ยมันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะในในยุคนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะหยุดนิ่งไม่ได้นะครับอันนั้นคือสิ่งที่อยากจะฝากท่านผู้ฟังทุกคนนะครับว่า
ครับ อืม
อะไรที่เป็นแบบดั้งเดิมดีคือดีแต่มันต้องมีการพัฒนา
ฮะ พัฒนาให้เหมาะสมด้วยนะฮะย้ำ
ใช่ครับ
<laughs> ครับเอาละครับรบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณนะครับ
ครับครับยินดีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วชิระคูณทวีเทพนะครับผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายยุทธศาสตร์และผู้อำนวยการสถาบันยุทธศาสตร์การค้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจครับในช่วงหน้ากลับมาจะเป็นช่วงแหล่งทุนนะครับวันนี้ว่ากันในเรื่องของสินเชื่อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็กำลังรอเศรษฐกิจฟื้นอยู่แนวโน้มแนวโน้มจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณกาญจนาโชคไพศาลสินนะครับผู้บริหารงานวิจัยบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดในช่วงแหล่งทุนนะครับ ส่วนคำถามในวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อเคหะธนาคารออมสินซึ่ง จะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่นะครับในช่วงหกเดือนแรกนี่เป็นคำถามนะครับสินเชื่อเคหะธนาคารออมสินซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับ ในคำถามคือในช่วงหกเดือนแรกเนี่ยจะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้นะครับสักครู่ครับ